รู้จักก็คือผ่านช่องทางทาง YouTube อะครับ
ครับ
ก็ไล่ดูเรื่อยมาก็น่าจะประมาณสองปีได้แล้ว
ฮะดูสองปีเลยครับ
ดูสองปีเลยครับ
ตอนตอนที่เราเอ่อเซ็นสัญญาแล้วเราจะจ่ายเงินงวดที่หนึ่งเนี่ยมีความกังวลไหมฮะ ตอนนั้น
ตอนนั้นไม่นะฮะเพราะเราดู มาเรื่อยๆก็ใช้ระยะเวลานานเราก็มีความมั่นใจ
ครับ อ๋อครับ
ก็คือ รู้สึกว่าถ้าทำกับบริษัทเนี้ยไม่เสียดายเงิน
แล้วเดิมทีหลังบ้านเป็นยังไงบ้างครับ ก่อนที่จะให้บริษัทเรามาต่อเติมนะครับ
อ่า หลังบ้านก็จะเป็นพื้นซักล้างแต่มันจะ อ่อนอยู่บนพื้นดิน
อ๋ออยู่บนพื้นดิน
อ่าแล้วพอถึงผ่านกาลเวลามันก็จะทรุด
ครับ
อ่าตะแคงลงไปข้างหนึ่งเลย
ครับ
แล้วก็มีการปูบล็อกทางเท้าเฉยๆนะฮะเพื่อไม่ให้มันเละ
ครับ อ๋อ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านหลังนี้เลยนะ ต้องบอกว่าหลังนี้นะครับผมเคยมาถ่ายรีวิวแล้วด้วยนะ เป็นงานต่อเติมห้องครัวหลังบ้านนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเขาอยู่มานานแล้วนะ สิบ ปีบวกๆแล้วนะครับ เป็นงานต่อเติมโดยใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมนะ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือศึกษาแล้วก็มีความรู้ระดับหนึ่งนะ ก็เลยชั่งใจว่าจะเอาเสาเข็มอะไรดีนะครับ แล้วก็สรุปเลยว่าเป็นหกเหลี่ยมแล้วกัน งบประหยัดดี แต่ก็อาจจะเจอ error บ้าง เราจะเจอ error อะไรบ้าง แล้วก็จะแก้ปัญหายังไง เดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับท่านเจ้าของบ้านกันนะครับ ตามมาครับ มุมนี้นะครับก็เป็นมุมด้านข้างตัวบ้านคุณผู้ชมนะ ซึ่งบ้านนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆบ้านแฝดนะครับ จะมีพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็เราต่อเติมตรงนี้เลยนะครับ โซนซักล้างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีงานหลังคาด้วย ตรงนี้เป็นโซนตากผ้านะครับ มีราวตากผ้า แล้วก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านนอกห้องครัว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในห้องครัว แล้วก็ไปพบกับท่านเจ้าของบ้านนะครับ ตามมาได้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่เจ้าของบ้านนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่เจ้าของบ้านแนะนำตัวหน่อยครับ เชิญครับ
ครับผมชื่อเต๋านะครับ
ผมขออนุญาตเรียกพี่เต๋านะครับ
ครับได้ครับ
ครับ พี่เต๋าครับ เอ่อ พี่เต๋าเนี่ยรู้จักกับบริษัทสอแสงทองการช่างได้ยังไงครับ
อ๋อถ้าเรารู้จักก็คือผ่านช่องทางทาง YouTube อะครับ
ครับ
ก็ไล่ดูเรื่อยมาก็น่าจะประมาณสองปีได้แล้ว
ฮะ ดูสองปีเลยครับ
ดูสองปีเลยครับ
ได้ครับ
จริงไหมครับ สองปีเลยเหรอโอ้โห
ใช่ครับ
นานมากคุณผู้ชม จริงๆเนี่ย YouTube เนี่ยผมก็เพิ่งอัพโหลดวิดีโอไปได้ประมาณสักสามปีได้มั้ง แสดงว่าพี่เต๋านี่ก็คือเป็น เอ่อ คุณผู้ชมยุคแรกๆเลย
ครับ
เคยดูตั้งแต่ยุคที่แบบเรายังไม่ได้ตัดต่อไหมครับแบบ
ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
นะฮะ
<laughs> ครับ แล้วพี่เต๋าซื้อบ้านหลังนี้มานานหรือยังครับ
ก็ประมาณสิบสี่ปีแล้วครับ
สิบสี่ ปีเลยแล้วเดิมทีหลังบ้านเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ก่อนที่จะให้บริษัทเรามาต่อเติมนะครับ
อ่า หลังบ้านก็จะเป็นพื้นซักล้างแต่มันจะ ออนอยู่บนพื้นดิน
อ๋ออยู่บนพื้นดิน
อ่าแล้วพอถึงผ่านกาลเวลามันก็จะทรุด
ครับ
อ่าตะแคงลงไปข้างหนึ่งเลย
ครับ
แล้วก็มีการปูบล็อกทางเท้าเฉยๆฮะเพื่อไม่ให้มันเละ
ครับ อ๋อ ครับ แล้วมีการทำหลังคาไหมครับ
ก็มีต่อเป็นหลังคาโพลีครับ
ครับ อ๋อ เป็น เป็นโพลีคาร์บอเนต
ใช่ใช่ครับ
ที่เป็นลูกฟูกไหมเอ่ย
ใช่ใช่สิบปีนี่กรอบเละเลยนะ
กรอบเลย เอามือบีบนี่แตกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่า ครับผม ก็เป็นการต่อเติมแบบโซนซักล้างแบบง่ายๆนะ คือหลังเนี้ยครับ ก็กึ่งๆ เขาเรียกว่า รีโนเวทละกัน เป็นการรื้อหลังคาเก่าออกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รื้อหลังคาเก่าออกด้วย แล้วพวกผนังฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตัวบ้านเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวบ้านก็อาจจะเป็นคราบสกปรกเป็นอะไรตามกาลเวลาครับ
ครับ อ๋อ
ก็ยังดีว่าทางนี้ก็มาช่วยเก็บทำให้เรียบร้อยหมดเลย
เก็บงานให้เรียบร้อยหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ครับ
โอเคครับ พี่เต๋าไม่ต้องเหงื่อแตกนะครับ ชิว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 ๆนะครับ ชิวชิวๆ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะดูว่าเราแบบไปกดดันท่านเจ้าของบ้านนะ จริงๆมันก็ร้อนนิดนึงผมขออนุญาตเปิดประตูพี่เต๋าด้วยอ่ะมาเลย
ครับ
นี่เลยครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้รีแลกซ์ขึ้นหรือยังครับ
ครับครับ
คุณผู้ชมครับเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ จริงๆเนี่ยเอ่อก่อนหน้าเนี่ยที่ผมจะสัมภาษณ์เนี่ยเมื่อกี้ได้คุยกันข้างหน้าบ้านหูคุยกันมันมากเลย พี่เต๋าผมขอแบบรีแลกซ์กันตอนนั้นเลยนะโอเค
ครับครับ
จริงๆอ่ะเราอ่ะก็มาถ่ายคลิปหลังนี้ก่อนนะครับ ไปเจอกับภรรยาพี่เต๋าเนาะก็คือได้มีการพูดคุยกันนะครับ บอกว่าพี่เต๋าเนี่ยเขาแบบอยากจะเจอผมมาก อยากจะคุยกันมากเลย ก็เลยวันนี้มีโอกาสมาสัมภาษณ์
ครับ
ครับ เดี๋ยวเล่าต่อนะครับ จากที่ดูคลิปมาสองปีแล้ว
อ่าฮะ
ทำไมแบบกว่าจะตัดสินใจทำไมนานจังเลยครับ
ก็ตอนนั้นเรื่อง budget ด้วย
อ๋อ budget ด้วย
อ่าเราก็ว่าค่อยๆเก็บมาแล้วก็เปรียบเทียบหลายที่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ เปรียบเทียบหลายที่เลย
อ่าแต่ราคามันอาจจะไม่หนีกันมาก
ครับ ครับ
แต่เราดูแล้วเหมือนทางเนี้ยเรามั่นใจกว่าเพราะเราก็ติดตามมาเราเห็นผลงานแล้วงานส่วนใหญ่จะดูค่อนข้าง
ครับ ครับ
modern
อ่าครับ
อาจจะดูแล้วโอเคมันตรงกับไลฟ์สไตล์เรา
อ๋อ ครับผม ก็แสดงว่าพี่เต๋านี่ดูมาก็คือดูเจ้าอื่นมาด้วย แล้วก็ดูแบบอะไรหลายอย่างนะครับ
เรื่องหลักๆก็คือไม่ไม่ต้องกลัวว่าบริษัทจะทิ้งงานที่ที่ว่า
ครับ อ๋อ ครับ
ใจจบ
ใจจบได้ของแน่
<laughs> แน่
ใจจบ ใจ ใจจบเลย ใจจบเลยคุณผู้ชม ใจจบครบในที่เดียวนะครับ
อืม
โอเค แสดงว่าตอน ตอนที่เรา เอ่อ เซ็นสัญญาแล้วเราจะจ่ายเงินงวดที่หนึ่งเนี่ย มีความกังวลไหมฮะ ตอนนั้น
ตอนนั้นไม่นะเพราะเราดู มาเรื่อยๆก็ใช้ระยะเวลานานเราก็มีความมั่นใจ
ครับ อ๋อครับ
ก็คือ รู้สึกว่าถ้าทำกับบริษัทเนี้ยไม่เสียดายเงิน
ครับ ขอบคุณครับ ในส่วนที่พี่เต๋าเนี่ยตกลงเซ็นสัญญามาแล้วคุณผู้ชม แล้วผมก็ได้แอบถามเลยนะว่าพี่เต๋าลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง เราคิดว่าปัญหาที่จะเจอเนี่ยเจออะไรบ้าง ต้องบอกว่าพี่เต๋าตอบให้ผมหมดเลย แสดงว่าต้องแบบไปศึกษามาในคลิปใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับพี่เต๋าตัดสินใจหกเหลี่ยมแล้วเราต้องเจอปัญหาอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ อ๋อมันก็อาจจะมีรอย แตกร้าวบ้างแต่มันก็เป็นเส้นบางๆอ่า
ครับ บางๆ อ่า ครับผม
แต่แต่ถ้าอย่างนี้ผมก็สามารถเก็บเองได้ไม่มีปัญหา
ทำเป็นเหรอครับ
ทำได้ครับ
<laughs> สุดยอดเลยครับ แต่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยหกเหลี่ยมเนี่ยที่บอกว่ามันมีรอยแคร็กเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติก็คือมันเป็นรอยแบบคล้ายๆเส้นผมบางๆใช่ไหมครับพี่เต๋า
<laughs> ครับ
แต่อีกปัญหาหนึ่งคุณผู้ชมก็คือปัญหาเรื่องน้ำรั่วนี่แหละ เพราะว่าหกเหลี่ยมเนี่ยเวลาอ่าเราลงเสาเข็มไปแล้วเนี่ยมีโอกาสทรุดตัว ทีนี้ทรุดตัวเสร็จเนี่ยอ่าตัวโครงสร้างมันจะไปดึงแผ่นหลังคาที่เรียกว่า flashing หรือทับหลังเนี่ยที่ชนกับตัวบ้าน พอไปดึงเสร็จเนี่ยก็จะทำให้ flashing หลุดแล้วก็น้ำรั่ว เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยฝนตกแบบก็พอสมควรเลยเนาะ
อืม ตกหนักเลยครับ
แล้วเห็นพี่เต๋าบอกว่า test ยังไงครับ
ตอนแรกก็กังวลเหมือนกัน
ครับ
ก็ขึ้นไปเปิดฝ้าเลยครับ
เปิดฝ้านี้เหรอ
ครับ
คุณผู้ชมตากล้องมาใกล้คือฝ้านี้คุณผู้ชมนะอันนี้
จะขึ้น ขึ้นไปชะโงกดูหมดเลย
เหรอครับ เอาบันไดมาขึ้นไปเลย
อ่าก็มีเก้าอี้ตัวหนึ่งก็พา
อ๋อเหยียบตรงนี้เลยแล้วก็ดันขึ้นไปได้เลย
ปีนเคาน์เตอร์ขึ้นไปเลย <laughs> ครับ
อันนี้คือเป็นช่อง service คุณผู้ชม แล้วก็เป็นช่องแสงด้วย จริงๆ ตอนที่เราถ่ายคลิปเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเราปิดไฟมันก็ไม่มืดนะ พี่เต๋าสวิตช์อยู่ไหนครับ ผมขออนุญาตปิดไฟหน่อยอ่าปิดเลยครับ
เนี่ยครับ ผมปิดเลยนะครับ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมแสงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่เต๋าเปิดอีกรอบนึงครับ นี่ประมาณนี้เลย คือตอนกลางวันเนี่ยเราไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะ ก็ช่วยประหยัดไฟด้วย แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคบริเวณที่อ่าซิงค์ล้างจานบริเวณเคาน์เตอร์ครัวด้วยนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของช่องแสงนะครับ ทีนี้ครับผมขออนุญาตถามนิดนึง เห็นว่าพี่เต๋าตอนต่อเติมเนี่ยได้ไปขออนุญาตนิติบุคคล
ครับ ใช่
แล้วมีการก่อผนังเว้นระยะจากรั้วมาเนี่ยอ่าพี่เต๋าเว้นระยะกี่เซนครับ
ก็ตอนที่ตอนแรกกันทางนิติจะให้ห้าสิบเซนตามกฎหมาย
ครับ
แต่ผมก็ไปดูหลังอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะไม่ถึง
ครับ ไม่ถึงด้วย
อ่าผมก็เลยมาต่อรองกับเขานิดนึง
<laughs> แสดงว่าต่อรองกับนิติบุคคล
<laughs> ครับ
อ๋อครับ
ก็ก็จะมีหนังสือให้เพื่อนบ้านเซ็นก็เซ็นครบถ้วนเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ครับ อ๋อครับ
อ่า
แล้วสรุปเลยท้ายสุดแล้วเนี่ย พี่เต๋าเว้นกี่เซนติเมตรครับ บอกได้ไหมครับ
อ่ายี่ยี่สิบเซนครับ
ยี่สิบ เซน
ครับ
คุณผู้ชมเว้น ยี่สิบ เซนนะ ผมเคยถ่ายคลิปไปแล้วว่า การเว้นระยะนะครับ การก่อผนังเนี่ยเว้นจากรั้วมา ยี่สิบ เซนเนี่ย ช่างเนี่ยสามารถฉาบเรียบได้ในระดับหนึ่ง ก็คือสมมุติว่าเสมอรั้วเนี่ย ระยะของรั้วบ้านกับผนังที่เราก่อใหม่เนี่ย สมมติว่ารั้วบ้านประมาณนี้ ระยะประมาณเท่ากับรั้วบ้านเนี่ย มันฉาบได้ระดับหนึ่ง แล้วก็มันอาจจะแบบไม่ได้เรียบสวยเท่ากับเว้น ห้าสิบ เซนนะ ซึ่งในส่วนนี้ช่างเขาทำยังไงให้พี่เต๋าล่ะครับ
ครับก็ก็อย่างที่คุณโบ๊ทว่าหลังจากที่ผนังรั้วขึ้นไปอ่ะมันอาจจะดูเรียบร้อยกว่าแต่ข้างล่างก็อาจจะแบบว่ามีคลื่นมีอะไรนิดหน่อยแต่
ครับ ครับ
ไม่ใช่ปัญหาก็แต่ก็ดูเรียบร้อยดีครับ
ครับ เพราะว่าคนลงไปฉาบ
อ่าไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ใช่
ก็คือข้างล่างก็ฉาบได้ระดับหนึ่ง แล้วมีปัญหาเรื่องน้ำซึมตรงแบบระหว่างผนังที่ก่อใหม่กับรั้วบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเนาะ
ครับ
แสดงว่าคุณผู้ชมการเว้นระยะเนี่ย ยี่สิบ เซนเนี่ยได้ระดับหนึ่งนะ ก็คือฉาบข้างล่างได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่เรียบเท่ากับ
อ่าด้านเลยผนังอ่า
เลยเลยรั้วขึ้นมา แต่เลยรั้วนี่คือเรียบหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เรียบหมดแล้วก็ทาสีด้วยเห็นบอกว่าเพื่อนบ้านชมด้วย
ครับ อ่าเพื่อนบ้านที่ติดกันตอนแรกเขาก็เป็นกังวลว่าอาจจะ
ครับ
เว้นระยะน้อยไปแต่พอเราทำเป็นผนังกลายเป็น
ครับ
ความโชคดีของเขาเขาก็มาชมว่าเออเรียบร้อยดีเขาก็เหมือนเขาก็ไม่ต้องมาแต่งทำรั้วข้างบ้านไม่ต้องมาตีระแนงอะไร
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
เขาก็เลยได้ประโยชน์จากเราไปด้วย
ครับ
ครับ
แสดงว่าคุณผู้ชมอย่างนี้คือเวลาเพื่อนบ้านต่อเติมเนี่ยผมก็เคยเจอปัญหานะตอนที่แบบผมซื้อทาวน์โฮมอยู่ใหม่ๆเลยนะคือเพื่อนบ้านอะต่อเติมข้างหลังแล้วก่อผนังมาเนี่ยปัญหาผมคืออะไรรู้ไหมพี่เต๋าเขาไม่ฉาบผนังเลยคือเห็นอิฐเป็นก้อนๆๆๆเลยนะฮะมันก็ดูไม่สวยแล้วผมก็ต้องทำระแนงบังตาปิด
ครับ อืม
เช่นคลิปบ้านร้างสร้างรายได้อะเอ่อหลังแรกเลยที่ผมที่ผมเคยไปรีวิวอะถ้าคุณผู้ชมเคยดูนะจะรู้เลยจะร้องอ๋อเลยว่าอันนั้นน่ะก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะที่แบบเพื่อนบ้านไม่ยอมฉาบให้เราก็ต้องทำระแนงบังตาแต่ถ้าทำกับสอแสงทองคือเราฉาบให้หมดเลยเก็บสีให้ด้วย
ครับ ใช่
ก็คือฉาบให้ส่วนที่มันเลยรั้วขึ้นมาเนาะฉาบเรียบสวยแต่ถ้าเว้นยี่สิบเซนใต้รั้วไปมันก็ระดับหนึ่ง
ครับครับ อืม
แต่ถ้าพี่เต๋าเว้นห้าสิบเซน
อ่า
เอาว่าเดี๋ยวทุบทำไม <laughs> เราจะฉาบให้เรียบเลยเราเล่นครับเราเล่น
เอาประโยชน์ใช้สอยดีกว่า
อ๋อคุณผู้ชมใช่คำพูดนี้ถูกต้องเลยคุณผู้ชมตอนนี้ผมอะค่อนข้างขออนุญาตพี่เต๋านะยืนเบียดกันมากเลยคุณผู้ชมนี่อันนี้คือเว้นยี่สิบเซนนะผมยืนประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ถ้าเว้นห้าสิบผมว่ากระเบื้องแผ่นนี้น่าจะหายไป
<laughs> ครับ
เราน่าจะเหลือแค่นี้พี่เต๋าขออนุญาต
เหลือแค่หกสิบเซน
เบียดมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมให้ท่านเจ้าของบ้านเป็นคนเลือกเป็นคนตัดสินใจผมไม่ชี้นำนะเพราะว่าเป็นบ้านของท่านเป็นบ้านของคุณเลยนะครับเราอะไปชี้นำไม่ได้เราแค่บอกว่าห้าสิบเซนคือตามกฎหมายแต่คุณไปต่อรองกับเพื่อนบ้านเอาถ้าเพื่อนบ้านเซ็น
ครับ
เซ็นหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเซ็นหมดก็คือยี่สิบเซน จบ
ใช่
happy เลยพื้นที่ได้เพิ่มมาหน่อยนึง
ครับ เพราะเพราะเพื่อนบ้านเวลาต่อเติมเขาก็อยากชิดเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ
ครับผม
ต่างคนก็ต่างได้ประโยชน์ร่วมกัน
โอเคครับและสุดท้ายครับพี่เต๋านี่เนิ่นนานมาแล้วผมก็เหงื่อแตกพี่เต๋าก็เหงื่อแตกแล้วคุณผู้ชม นะครับ
อันนี้ไม่ได้อวยกันนะครับก็ผลงานที่ผ่านมาที่เราดูก็โอเคตามที่ใจเราต้องการนะฮะว่าตามที่ได้เราได้ดูเป็นยังไงผลงานก็ออกมาอย่างนั้นครับเรียบร้อย
ครับ ครับ
และจ่ายจบครบจริงจริงๆครับ
โอเคพี่เต๋าขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อาจจะติดขัดนิดหน่อยคุณผู้ชมแต่ผมบอกให้เลยว่าเราเนี่ยไม่ได้เตรียมแล้วก็เป็นคลิปสดๆเรียวๆเลยจริงไหมครับพี่เต๋า
จริงครับ
ดูครับจริงไม่จริงดูเหงื่อ
เหงื่อแตกแล้วครับ
โอเคครับก็ตรงนี้รับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับถ้ามีปัญหาน้ำรั่วพี่เต๋าแจ้งไปที่ไหนรู้ไหมครับ
<laughs> อ่าอะไรที่ในช่องอะไรแคร์นะผมจำไม่ได้ละ
เอส ที Care
อ่า เอที แคร์อ่า
ถูกต้องครับสามารถกดไปที่ เอส ที Care ได้เลยก็คือ ไลน์ แอดที่คุณแอดมานั่นแหละตอนที่คุณเป็นลูกค้าเราเนี่ยจะมีช่องตรงกลางอยู่แจ้งซ่อมหลังการขายนะครับกดไปตรงนั้นเราจะมีแผนกที่แบบดูแลลูกค้าหลังการขายอย่างเดียวเลยเอาเป็นว่าถ้าฝนไม่ตกเราไม่มีเคสเลยนะก็คือปีนึงอะเรามีเคสไม่เยอะหรอกเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่มคุณภาพเรื่องของอ่าการตรวจเช็คเนาะ
ครับ
เราจะมีการเทสน้ำด้วยตอนที่แบบในแต่ละขั้นตอนอะไรประมาณนี้ก็ฝนผ่านไปแล้วไม่รั่วใช่ไหมครับตอนนี้
ไม่รั่วครับ
ยังไม่รั่วเดี๋ยวรอช่วงพายุมาอีกรอบหนึ่งถ้าตกหนักๆคุณผู้ชม
ครับ
สามสี่ วันติดถ้าไม่รั่วนี่คืออยู่ยาวละนะครับอันนี้ฝากพี่เต๋าด้วยนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมดูแลให้อีกหนึ่งปีนะครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับเดี๋ยววันนี้มีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้พี่เต๋านะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ